โก๊ะตี๋ คารามบอย อัปเดตการ์ดงานแต่ง เสร็จแล้วเตรียมวิวาห์สมรส ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงสำหรับโก๊ะตี๋อารามบอย ที่ได้คุกเข่าขอแฟนสาวกวางแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปี ล่าสุดหนุ่มโก๊ะตี๋ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้างานแต่งว่าการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยการโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า เขาแจ้งว่าการ์ดแต่งงานต้องร้านนี้เลยครับ ขอบคุณคุณนิว และทีมงานทุกๆคนเลยนะครับ ที่สละเวลาและสร้างสรรค์การ์ดของหนูให้ได้ในแบบฉบับที่เราต้องการอบอุ่นจริงๆครับ การ์ดแต่งงาน ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้ง